แอนคงโดนมาเยอะอปีนี้นะคะแล้วทุกคนเหมือนอยากมาแบบมาให้กําลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แอนก็ไม่คิดว่าวันนั้นเพื่อนอเพื่อน,เพ,อนเพื่อนจะมาอะไรเง<อ>ี้ยคุณดิวเขาเลยเหมือนแบบอยากเอาคนที่แอนแบบรักมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าบางคนเขาไม่ว่าง<อ>หรือจังหวะที่แบบมีการขยับวันไม่งั้นอาจจะเจอเพื่อนหลายคนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะหนุ่มกล้องมาใช่ก็จะมีแบบมีพี่เจมีพี่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา แล้วก็ไปเจอน้องนายก็ไปยกเค้กกันท,ที่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุ่มชื่นหัวใจไหมคะมันดีค่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่ทุกคนแบบว่าเหมือนอยากรูปหลังเราอะไรอย่างเงี้ยอยากทําให้เราอย่างน้อยวันนี้เป็นวันที่แบบ ยอมเราทุกอย่างให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะีเอะไรนะคะเอะายอะไรอะไรเอ้ยปีนี้นางไม่หกพรเลยแอนเลยอ่ะนางเงียบไปเลยอ่ะแต่นางัืมอของขวัญให้ให้แล้วอะไรเงี้ยก่อนวันเกิดค่ะแต่ว่าไม่ได้อวยพรอะไรกันเยอะแยะมีแค่ว่าโทรหากันตอนแอนดี้ที่นู่นแล้วก็โทรบอกว่าเราถึงแล้วเขก็แฮปปี้เบิร์ t เดย์แค่นั้นค่ะนี่แค่บอกเซอร์ไพรส์ไมยแอนไม่แล้วค่ะจริงๆแบบอยู่มานานแล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เฉยเฉย อย่างพี่แนมีอะไรให้ตัวเองบ้างเออแอนซื้ออะไรให้ตัวเองอย่างนะกําลังคิดอยู่แอนอยากได้อะไรแอนอยากได้แอนมีอยากได้แต่ว่าแอนอยากได้เสื้อผ้าอะไรของแอนอะไรธรรมดานี่แหละอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นของชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องประดับอะไรที่มันแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้มีแบบอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแต่อันมาตากู 46แล้วค่ะ <nervous> เป็นกล้าบอกกล้าบอกก็คือแบบเอออยู่ไม่ได้ไงก่อนหกไรเงี้ยใช่ความความเคล็ดลับความสวยอมตะของแอนมดผสมอะไรกันคนไม่ต้องกเนี่ยไม่ถึงมันไม่ได้เลก็คือเป็นแบบเดี๋ยวนี้ไปไหนกลายเป็นแบบพี่ใหญ่สุดแล้วไม่ต้องนับอายุเลยคือทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มีใครเป็นพี่ใหญ่บ้างไม่มีเป็นน้องแอนหมดหรือแม้กระทั่งไปงานของหลุยส์วิทตองที่ต่างประเทศ ทั้งทีมก็คือเด็กกว่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แต่เราโอเคนะเราภูมิใจในในความเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามวัยสวยตามวัยของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าอายุมันเป็นขีดจํากัดให้เราต้องแบบต้องหยุดสวยหรือหยุดคีฟหรือหยุดมีความหวังกับอะไรหรือต้องถูกบุนลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นมันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยดกับน้องเด็กๆมันก็เลยแบบเพิ่มความสดใสให้เรา แ,แต่แอนนาจะชอบอยู่กับเด็กๆด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเด็กเขาทำเขาเขาอัปเดตโลกให้เรานิดนึงเหมือนว่าเขาแบบเขาแบบทาให้เราสดชื่อนอ่ะหรออย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยมันก็สนุกดีมันก็ไร้สาระอ่ะไม่ได้มีสาระอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคยิ่งอยู่ไปเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเป็นจะตายขนาดนั้น,นทุกอย่างมันจะแบบเหมืนอนแบบกลับไปเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าทําอย่างนั้นได้เรื่อยๆก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาบอกว่าไม่อยากนักอายุตัวเองแล้ว ไอ้ก็ไม่อยากนบะนี่ถ้ามีเรียมันไม่ปักเค้ไม่ปักเคมกไหมทุกคนเห็นวันนั้นนะอะแอนก็จะไม่พูดถึงอายุแอนแล้วนะอ,อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวนี้ใครถามก็45ค่ะ<อ>จบห้นค่ะจบแค่นี้ หยุดไว้แค่45ค่ะเลข5ไม่อยากได้เลข5จริงไม่อยากได้อะแล้วปัญญาไม่อยู่แค่30เลยเด็กไปสมัยก่อนเราอายุ30เราคิดว่าแก่แล้วอเงี้ยไม่จริงมีแกกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยคือ30คือเพิ่งเริ่มจริงๆเพิ่งเริ่มมีแกกว่านั้นอีกเชื่อพี่นะคะเพราะนั้นอย่าไปรังเกียจวัย30สนุกให้เต็มที่รู้สึกกับตัวเองให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยอย่าไปยอมความอะไรง่ายๆหมายความว่า ไปได้อีกคือหลักแบบนี้ไม่นับแล้วอายุช่างมันภาษีห้าไม่นับแล้วค่ะถ้าปีหน้าน้าข่าวถามแอนไม่ตอบแล้วนะเราไม่อนุญาตให้ปักเค้กด้วยไอ้ปักเค้กด้วยเออไม่นับแล้วไม่นับแล้วเลยทำลืมลืมไปอะไรอย่างเงี้ยบอกวิจิตรมินเดียกับเออบอกไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรหรอกคืออย่างน้อยให้เขามีประวัติจริงๆเราแต่ก็โอเคอะแอนแอนโอเคค่ะแอนไม่ไม่ไม่ได้เครียดอะไรว่าจะพูดถึงอายุไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีแฮปปี้ดีค่ะปีนี้ค่ะ เออเป็นปีที่แบบมีคนบอกว่า45คือปีชงเลข5ของทุกอย่าง25 35 45แอนก็เพิ่งรู้ว่าเออมันชงจริงแอนแบบโควิดขาหักเจนอะกรรมโอ้โหโดนทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียทรัพย์เสียบริวารครบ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 ามบนี้เป็มที่ ไม่มีใครบอกมีแต่แบบมีแต่คิมเบอรี่อะพี่แอนไปดูดวงไหมอะไรเงี้นนยนางชวนเขาสายมูลแล้วก็เนี่ยวันเกิดอนล่าสุดก็โน้มน้าวให้แอนต้องไปดูกับหมอดูคนนึงอะไรเงี้ยนางก็กําลังจะนัดให้อยู่อะดูก็ได้อะอยากลูกสาวเอา,เอาไงไหนเนี่ยพาไปดูไม่ดูเลยค่ะ<อ>เพราะว่าแอนเป็นเด็กเกิดไม่เขาเรียกอะเหมือนตกฟากไม่จํายายจดไม่ไม่ตรงอะเอาไปให้อะไรก็ไม่สไม่มีใครมาทําของอะไรแอนได้เพราะว่ามันไม่ตรงนึกออกไหมคะก็เลยแบบ ก็เลยไม่ค่อยได้จะดูอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนอกจากเปิดไพ่สนุกๆแต่ก็ไม่เคยตรงไม่เคยมีหมอคนไหนดูแอนตรงสักคนอะไรเงี้ยแค่ะเชื่อไหมคะแบบพอพอี่คิดพาไปดูอะไรเดี๋ยวรออยู่เนี่ยค่ะถ้าคนนี้แม่นเดี๋ยวจะมาบอกนะแอนบอกเลยหมอดูอบบให้มาเจอแอนแล้วแล้วแอนจะบอกให้ว่าแม่นไม่แม่นเขาไม่เคยมีใครดูแม่นแอนจริงๆมันเหมือนแบบบางคนแบบดูคนนี้มาแม่นแม่นแม่นอะแต่พอดูของแอนมันไม่ตรงอ่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็เลยอยากเห็น เราเชื่อว่าชจริงมันเป็นรอบหรือผมไม่รู้เนาะแต่แอนไม่รู้ว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ที่อธิบายได้ก็ได้หรือมันจะเรียกว่าชงหมายว่าพอเราอยู่กับใครมานานถึงหลายปีมันก็จะมีจังหวะเซอร์โคแบบวงจรชีวิตที่ถึงในจุดที่แบบเออมันเรียกอะไรอ่ะแอนจะพูดมันเป็นวงเวียนของมันเออมันเป็นจังหวะที่แบบต้องเจอ อะไรถ้าเราสมมติเราใช้ชีวิตประมาทมาสักระยะหนึง่งบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันเหมือนเราไปเปิดช่องโหว่ให้ให้สิ่งไม่ดีมันเข้ามาได้มันเกิดเงนเกิดจากตัวเราเองระหว่างทางที่ทําให้เกิดสิ่งนั้นก็ได้อันน mm ี hmm. ้ถ้าอธิบายเป็นเยียร์ซะ mm hmm. อันอาจจะเปิดอะไรง่ายไปจนทําให้ความไว้วางใจ,จ,จทําให้เกิดสิ่งนี้กระแทกกลับมานี่ไงแสดงว่าคุณเซฟตัวเองไม่พอคุณคุณยังยังไม่เซฟพออะไรเงี้ยเี่ยแต่หลังจากนี้แอนก็อาจจะต้องระวังตัวมากกว่านี้อะไรเงี้ย หรือการวิ่งแอนก็ไม่ได้แอนวิ่งซะจนแบบไม่ได้ดูกําลังตัวเองว่าวิ่งระดับนี้ไม่ได้วิ่งจนเท้าหักอะไรเงี้ยมันเป็นที่ตัวแอนเองหรือเปล่าอันนี้เราพยายามแบบพยายามมองเป็นวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะแต่โควิด <laughs> นี่ก็ประมาทอะไรอย่างเงี้ยยอมรับว่ากินข้าวแล้วเ,เปิดอากาศแล้วคุยกันอะไรเงี้ยนานไปหน่อยก็เป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองหาเหตุผลใช่เหมือนหาเหตุผลมาอธิบายว่าเราทําสิ่งผิดพลาดตรงนั้นเกิดจากอะไรเราไม่ได้โทษใครแต่มาเราโทษตัวเราเองว่าเราเป็นคนทําให้มันเกิด อะไรแบบเนี้ยแต่ทั้งสองตอนนี้คือเพี่ยังก็คือขาอะไรนก็อโอเคแล้วอย่างเอี้อาหายหมดแล้วค่ะค่ะก็ก็ดูแลตัวเองดีขึ้นแต่ก็อาจจะค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรอย<ม>่างเงี้ยเริ่มใหม่ต้องลงความมาในการวิ่งอะไรไม่แล้วค่ะตอนนี้วิ่งได้ปกติแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ต้องไปซ้อมบ้าคลั่งขนาดเ,ออเหมือนตอนนั้นอันนั้นเป็นแอน,แอนซ้อมหนักไปหน่อยคือวิ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะวิ่งได้สิบโลปกติแต่ก็ไม่เกินกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ด้วยวัยของเราเราก็ต้องรู้ลิมิตมันว่าเท่านี้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าก้าวิบสี่สิบหกที่สดใสไปเลยใช่ไหมเออเอ็นก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะก็ไม่อยากเจออะไรแบบนี้แล้วมันหลอนอ่ะเราว่าแบบชีวิตมันไม่ควรต้องเจออะไรอย่างนี้บ่อยๆอ่ะมันเสียพลังงานเราก็เลยอยากจะแบบอยากจะเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะีีตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงนะคะยังตามของอยู่เลยเดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปเจอทนายเพราะว่าต้องมีการฟ้องร้องกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้คืนมาเป็นบางส่วน ที่เจลาจาได้ที่เขายอม่ามีคุยกันได้เขาน่ารักมากมีเลยว่าเราต้องใจมีมีดีเทลอะไรบางอย่างที่แอนยังบอกไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าคุยแล้วแอนได้มาแล้วส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งค่ะแต่มีบางส่วนที่ไม่ยอมไม่ยอมก็ฟ้องอะไรนี่ก็จะเป็นกระบวนการเนี่ยมันก็ยังขัวพันไป่างแบบใครจะมาอยากขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยก็ไม่ได้ชอบพลังงานอะไรแบบนี้แต่ว่า มันก็ว่ากันไปตามความยุติธรรมเราก็ถูกของเราเราก็เราก็ต้องมีมีความหวังกับความถูกต้องเราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่บ้างถ้าเราแบบไม่เชื่อเลยเราก็หมดหวังที่จะต่อสู้อ่ะแอนก็อยากสู้ดูสักตั้งและแอนก็อยากจะแบบถ้าสิ่งที่แอนทำมันสามารถเซ็นสแตนดาร์ดอะไรบางอย่าง <S <S เพื่อ,เพ,อ <S <S เพื่อดูแลคนที่โดนเอาเปรียแบอบย่างแอนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโดนทร้ายอย่างเงี้ยแอนก็ดีใจอ่ะแต่ก็ไม่รู้ท้ายสุดแอนจะเดินมาบอกอะไรนี้ก็ได้นะหรือว่าว่าเอ้ยแอนได้ว่ะ ทุกคนอย่าหมดไฟหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวขอลูกขอลองดูก่อนนะคะว่าจะได้เปล่าระหว่างว,ว่ามันจะครบด้ครบไม่ครบหรอกค่ะบางอย่างมันไปหมดแล้วมัน,ม,นมันสูญสลายไปแล้วบางอย่างมันมยังมันยังมีอยู่ก็ก็เดี๋ยวค่อยๆตามไปก็เรียกว่าทําใจไม่ทําใจค่ะไอ้ที่เป็นเงินแบบทำใจแล้วเพราะมันมันไปแล้วมันสหายไปแล้วแต่ว่าไอ้ที่ไอ้ที่เป็นของอยู่มันยังอยู่รอเราอยู่มันรอเราอยู่ให้เราไปเอาเขาคืนมาอะไรเงี้ยอย่างแมนมั่นหกล้าน อันนั้นเอาคืนมาล้วค่ะได้แล้วค่ะอันนั้นต้องเอามาก่อนเป็นอันแรกมันมีคนที่เข้าใจเราอ่ะมันมีรงรับจำนำที่เข้าใจกันว่ามันคือของที่เขารู้เขารู้แล้วเขาทาธุรกิจเขาเข้าใจอ่ะ <ใช S 2> เขาเข้าใจเขาก็เลยแบบเออคุยกันแล้วแบบเออมันต่างยอมรับความเสียหายทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ดีไอ้ก็เออในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอะไรตรงที่อยู่บ้างแต่ก็ยังมีความวุ่นวายรออยู่ก็เสียต่อสู้ไปงีเดี๋ยวต้องมีนัดไปขึ้นศาลเพื่อไปเจอกับ ไม,ไม่แล้วนะไม่น่าจะต้องมีเพราะมันจบไปหมดแล้วตัดสินไปหมดแล้วใช่ค่ะเป็นเรื่องของการตามของเรามากกว่าเลย <c oughs> มันเสียพลังงานอนะ่ะ <c oughs> มันแบบมันไม่ดีอะ่ะบางทีเราเล่นละครนะเราจะแบบเราต้องใช้อารมณ์ในการเล่นละครเรา <c oughs> เราไม่อยากเอาอะไรมากวนใจตัวเองทําให้เราแบบเล่นละครไม่ดีอะ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็น เป็นพลังงานลบๆเราก็ไม่อยากรับหรอกแต่มันเรียกไม่ได้เราก็ต้องไปจัดการมันงั้นอยากจบให้เร็วที่สุดแอ่ะก็อยากจบตอนนี้เริ่มกลับมาซื้อเก็บใหม่คือค่ะดูค่ะไม่เรียกอะไรไม่เป็นบ้างเลยไม่เครียดแล้วหรอกแฟนไม่ไม่ไม่อยากดูแลอะไรแล้วอะไรเงี้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่นี่แบบเอาสุขภาพเอาความสุขเอาเพื่อนเอาครอบครัว เอากันอะไรอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ก็มีนะคะยังมีแต่ว่าไม่ไม่ไม,ไม่ไม่มองเป็นการแบบลงทุนลงทุนอะไรแบบนั้นอีกแล้วคือแอนไม่ได้เป็นเด็กแบบบ้านทรัพย์สินอย่างนั้นอยู่แล้วแต่แอนซื้อมาเพื่อลงทุนเพื่อแบ่งเช่นะเราเก็บเงินสดเราเก็บบ้านเราเก็บที่ดินเราเก็บของเราก็แค่แบ่งตามเจตนาเราแบบนั้นแต่เราก็ไม่คิดว่าไอ้ส่วนที่เราแบ่งไว้เนี่ยมันมันจะหายไป ออก็พี่เคนก็ทําสุดพลังเต็มที่มากๆอะ mm. ไรเงี้ยนะคะแล้วเอ็งก็เชื่อว่ามันเป็นไปนตามฝันของคนทําอย่างเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ทําด้วยความหลักกับเรื่องนี้จริงๆอ mm. งี้ไอ้ก็แฮปปี้นะคะเพราะถือว่าระหว่างทํางานกันเรามีความสุขกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้ามีฟีดแบ็กอะไรที่มาเป็นเป็นข้อที่ทําให้เราเอาไว้เรียนรู้ก็ดีเพราะเรายังต้องทําอาชีพนี้ต่อว่าเอา้า ฟังเสียงคนดูชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้เราก็อ่ะโอเคอันนี้เข้าใจได้อันนี้เออเออใช่ใช่หรืออันนี้ไม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอามาปรับกันเรื่อไๆมันต้องมีสิเพราะว่านักแสดงมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันจะถึงจุดที่ต้องกลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่สามเรื่องตอนนี้มีมีเก็บักทรยศเรื่องเดียวที่เล่นแล้วก็เรื่องแคนกับเรื่องโลกหมุนรอบเธอเป็นที่จัด ค่ะนนนนนสนุกมากมันไม่ได้สนุกเขาเรียกนะดีมาก<อ>มันไม่ใช่แบบโอ,โอ้โหไปตีลังกาสนุกอะไรไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราไปทํางานแต่ว่าบรรยากาศมันดีอะค่ะทีมงานน่ารักแล้วก็อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ,ะใช่ค่ะหลังจากเป็นการเดินทางครั้งแรกในรอบ3ปีเครื่องบินกดยังไงเนี่ยแบบโอ้ยฉัแล้วขึ้นเครื่อง,งครั้งแรกอะไรอยเง้ยนเต้น <ไง S 2> เลยไหมคะเหมือนได้ขึ้น <ไง S 2> เครื่องใหม่ตื่น <ไง S 2> เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หน้ากงหน้ากากเอ๊ะยังไง <c oughs> ใครเขาเป็นระวังแค่ไหนเ,เราทําตัวไม่ถูกนิดหน่อยออช่วงแรกแต่พอไปถึงตรงนั้นเ,เขาค่อนข้างเสรีแล้วมันก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับบ้านเราบ้านเรายัางยังเข้มงวดเรื่องเรื่องการใส่หน้ากากกลับมากลับมาเยไหมคะจะเอามาไหมจะติดอาไรโ้เช็คทุกวันเลยค่ะก็อย่าใกล้อันมากไม่รับประกันอย่าใกล้อันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ดีน้องนายไปก็ ทำให้รู้จักน้องนายมากขึ้นด้วยเพราะว่าน้องนายเล่นเป็นพระเอกเรื่องแอนยูบางทีเจอกันในกองมันก็เจอนในบทบาทของผู้จัดกับนักแสดงแต่พอไปอยู่ตรงนั้นเขาเป็นน้องชายเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หล่อมากสาวๆก็ชอบขายดีดีแฮปปี้เลยแฮปปี้น้องขายดีลงเซลในทีว่าเราออกไปวิ่งแต่น้องยังน้องยังหลับไหลเขาแ็นัดแอนทุกวันเลยค่ะพี่แอนเดี๋ย <c oughs> วผมผมจะไปวิ่งกับพี่ผมสัญญาเลยผมแบบอาจ้ะนายเอาเลยจ้ะ บืดแต่เราคือมีต่างประเทศติดต่อมาอีกเรื่อยๆก็มีค่ะมีเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอีกค่ะมันเริ่มมีงานต่างประเทศมาเราก็ออกไปหาประสบการณ์อะไรไปเพราะเราติดอยู่กับบ้านเรามานานแล้วค่จะไปเที่ยวเพื่อควเป็นส่วนตัวเดี๋ยวรอปิดกล้องโลกหนึ่รอบเธอกันค่ะมันก็จะไปจะชวนคุณเอไปไะไหนคะยังยังไม่ได้แผนค่ะแต่ว่าคงต้องมีไปไหนมันต้องไปพักบ้างอะทำงานเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ yeah